เที่ยวฝรั่งเศสนะครับ ก็สามารถหาเมนูอาหารกลางวันได้นะครับ ก็คำนี้นะครับ Plat du jour นะครับ ก็คือจะเป็นเมนูอาหารกลางวันราคาไม่แพงมากนะครับ ก็สามารถกินได้มื้อกลางวันนะครับ ส่งเสริมให้คนที่ทำงานอยู่ออฟฟิศสามารถรับประทานอาหารได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ อย่างเมนูอันนี้นะครับ 10.50 นะครับ ก็จะมีไก่นะครับ แล้วก็มีอาหารจานแรก entrée เป็นสลัดนะครับ เลือกได้ระหว่าง blé นะครับ ข้าวแล้วก็หรือว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายทอดนะครับ แล้วก็บวกด้วยเครื่องดื่มนะครับ ราคาอยู่ที่ 10.50 เองนะครับ นี่นะครับก็เป็นเมนูชุดอาหารกลางวันที่ฝรั่งเศสนะครับ ก็เป็นอาหารเลบานอนนะครับ มีไก่นะครับ แล้วก็มีอูมูสนะครับ มีซอส แล้วก็สลัดนะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็มีแป้งให้ด้วยนะครับ นี่ก็แล้วก็มีชาอยู่ในชุดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ประมาณ 10 ยูโร 50 เซนต์นะครับ ก็จะถ้าเพื่อนๆมารับประทานอาหารถ้ารับประทานอาหารมื้อกลางวันนะครับ ราคาก็จะไม่แพงมาก มื้อเย็นราคาจะสูงกว่ามื้อกลางวันนะครับ อย่าลืมดูคำนี้ไว้นะครับ Plat du jour นะครับ